สนับสนุนโดย Dove Intense Repair Shampoo เตาแก๊ส Lucky Flame และเครื่องดูดควันเพื่อครัวไทย Lucky Flame
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิ
สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
ตย์อ่ะอาจจะผิดเวลาเวลาหน่อยปกติอุ้ยจะมาเย็นกว่านี้หรือเปล่า
อา ใช
ป่กติแล้วเสาร์สิ้นเดือนเนี่ยเราก็มักจะมาเจอเร็วหน่อยบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงสามสิบนาทีนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ โอ้โฮ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วหลายคนก็อาจจะ
ใช่
เฮ้ เราจะเอาวัสดุอะไรมาทำดี คุณวิสามีไอเดียไหมครับ?
ดิฉันอยากจะบอกเลยว่าไอเดียที่ดิฉันจะนำเสนอนี้สร้างความตะลึง
อา โอ้
ตะลึงตะลึงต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 ึงเพราะมันทำจากตำลึงสวยงามตามท้องเรื่องค่ะจูด้งและคุณผู้ชม
เออ ครับ
นี่เห็นแบบนี้ห้าแฉกแบบนี้อย่าเข้าใจผิด
อ๋อ
นี่คือใบตำลึง
ตำลึงใช่ไหม?
ใบตำลึงและนี่คือปลีกล้วยอ่ะวัตถุดิบมีอะไรไม่เยอะแยะนี่ใบอะไรคะ
อา ไปไร
ใบมะกรูดเอาหนามมันมาเอามาเอาหนามมันมาใช้ปักเออ
อ๋อ แทนแม็ก
แม็กแทนแม็กถูกต้องทุกอย่างคือมาจากธรรมชาติทั้งนั้นอ่ะตัดต้นกล้วยมานะคะจากนั้นก็เอาปลีกล้วยตัดกลมๆแล้วก็เอาหนามหนามมะกรูดเนี่ยปักไปให้มันแน่นสนิทชิดกัน
ใช่ อืม Okay. อา เออ
จากนั้นเอาไปตำลึงมาพับพับพับเป็นกลีบให้สวยงามคล้ายๆกับกลีบดอกไม้
ครับ เออ
เย็บด้วยด้าย
อ๋อ
เย็บเพื่อให้มันชิดติดกัน
ครับ
ให้มันมั่นคงแข็งแรงพอได้เป็นหนึ่งเซตหนึ่งกลีบแบบนี้แล้วตัดปลายนิดหน่อย
อืม อา ครับ
จากนั้นก็นำไปแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเพื่อความสดความสวย
อืม อ๋อ
แล้วค่อยนำมากลัดลงไปบนฐานต้นกล้วยที่เราทำเป็นกระทง
นี่
ตกแต่งไปเลยค่ะทำให้เต็มขอบเต็มพื้นที่ให้เป็นวงสวยงาม
ครับ
จากนั้นแล้วก็ใช้ดอกไม้ที่เราหาได้ในบ้านเรานั่นแหละ
อา เออ
เอามาประดับตกแต่งจะเป็นดอกดอกดาวเรืองก็ได้
ใช
นิ่ยมกันสีเหลืองหรือจะเอาดอกอะไรที่คุณผู้ชมมีก็แล้วแต่ดอกหงดอกเข็มก็ว่าไป
อา
มาประดับตกแต่งให้สวยงามอ่ะอันนี้น่าจะเป็นดอกช่อม่วงไหม
อืม
หรือดอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบระยะระยะ
อืม
ที่โรงเรียนดิฉันมีเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เออเราเอามาประดับตกแต่งเป็นไงสวยสดงดงาม
โอ้โฮ
สวยเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นไอเดียที่ดี คือมันก็ใกล้เทศกาลแล้วแหละ แล้วช่วงเนี้ยมันมันมีกระแสที่แบบว่าอนุรักษ์
ค่ะ
คือ อ่า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ใช่
ก็เลย ใช้วัสดุที่แบบมันเป็นมิตร
ถูกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะเห็นแล้วตะลึงตะลึงกับตำลึงจริงๆ
เออ เออ <chuckles> ใช
สว่ยงามมากก็ถือว่าเอาไอเดียดีๆมาฝากกันต้องขอบคุณเจ้าของไอเดียนี้ด้วยนะคะ
ครับ
TikTok บี บี underscore ชีวิตติดเขียวจ้า
ใช่ครับ อา พาไปดูคนนี้หน่อย คุณพี่เขาบอกว่าท่ายากเขาเยอะเอ๊ย
เอ้ยถ้ายากทำไรอ่ะ
แล้ว <chuckles> แน่นอนพี่ชิสาทำไม่ได้
จริงปะคะเนี่ย
เออ จะเป็นท่าอะไรไปดูครับ
อุ๊ย โอ้ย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 
โอ๊ย
เอวจะหักหรือยังคะ
เออ กองเชียร์ที่กรี๊ดเนี่ยไม่ใช่ว้าวนะ
เออ
กลัวคุณพี่เขาหัวกระแทกพื้น
ลุ้นไง
ลุ้นแทนโอ้โฮ
โอ้ ย
แต่โอ้โฮ ท่านี้ทำยากนะ เมื่อกี้ผมลองทำแล้วไม่ได้จริง ๆ
คือคุณต้องฝึกมาอย่างดีมากเอวคุณถึงจะอ่อนได้ขนาดนี้
ใช่ครับ และอายุอานามพวกเราผู้ประกาศข่าว นี่ก็ไม่น่าจะทำได้ถ้าเป็นท่านี้
โอ้ เลขสามขึ้นไปถ้าไม่ได้ฝึกมานี่หักนะคะ
จริงครับ คลิปนี้ครับ ครูสาวช่องตาลสุกาเขาเอามาโพสต์นะฮะ ซึ่งก็เป็นคลิปของนักเรียนทีมลีดเดอร์นะครับ แล้วก็ระบุข้อความว่านักเรียนบอกว่าตำนานเลยนะครู โอ้โห นักเรียนอยากเป็นตำนานไงนะครับ เป็นลีดเดอร์ในกีฬาสีของโรงเรียนจักรคำธนาธรจังหวัดลำพูนนั่นเอง
อืม
เออ
ลองลอง
ลองไหมมัน โอ้โหผม
ได้แค่นี้แหละ
ได้จริง ได้ไปแค่นิดเดียวอะ
ค่ะ
ไปไม่ถึงข้างหลังจริงๆ
เออเอาต้องชื่นชมความสามารถในการฝึกฝนเห็นไหมการเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขาต้องทุ่มเทมากกว่าจะออกมาเชียร์ได้สวยๆงามๆอ่ะเห็นอย่างนี้แล้วเราไปเติมพลังกันดีกว่าไม่ถนัดเต้นถนัดกิน <laughs> ไปกินของอร่อยที่ว่ากันว่าชาวกรุงเทพห้ามพลาดเลย
เออ ครับ ใช่ เออ ฮะ เอาล่ะ อืม
ร้านนี้จะขายอะไรอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
สะบัดรอบกรุง
โอ้โหอะไรกันบ้างคะเนี่ย
เออ
เยอะแยะมากๆเลยโอ้โหดูสิ
ครับ
TikToker ท่านนี้นะมาพาเราไปทานอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารมิตรโกยวน
อืม
ฟังอีกครั้งนะคะร้านอาหารมิตรโกยวนค่ะ
อืม
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณเสาชิงช้าข้างศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
เย
เขามีเมนูเป็นภาษาจีนด้วย
้ เออ
แสดงว่าลูกค้าเนี่ยทั้งคนไทยทั้งคนจีนเยอะมากๆเรียกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารระดับตำนานค่ะ
ครับ อา
ได้รับรางวัล User Choice ซึ่งก็คือรางวัลสุดยอดร้านอาหารคนไทยด้วยนะคะ
อือฮึ
แต่ละเมนูนี่คือเป็นหนึ่ง
ครับ
ยืนหนึ่งเป็นสูตรของทางร้านที่เด็ดมากๆส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
อย่างเจ้าของช่อง TikTok นี้เขาสั่งมาสี่เมนูอย่างแรกที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือต้มยำกุ้ง
อืม
มีต้มจับฉ่ายอันนี้ก็ทานอยู่ข้าวผัดแหนมและอีกหนึ่งอย่างบีบน้ำตาลบีบมะนาวเข้าไปหน่อย
ครับ
มีกรอบรอห้านี่
อ๋อ
คุณเคยกินไหม
ไม่เคยเลย
มีกรอบที่บีบมะนาวแบบเนี้ย
เออ
โอ้โหเป็นสูตรต้นตำรับฉบับที่น่าสนใจมากๆจริงๆ
เออ
อ่ะใครอยากจะไปลิ้มลองอาหารร้านนี้มิตรโกยวนนะจ๊ะร้านเขาเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
เออ
ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิด สี่โมงจนถึง สามทุ่มครึ่งอ่ะอย่างวันนี้ สี่โมงเย็นจบรายการเราแล้วค่อยไปก็ยังทันนะคะ
อา
ยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้ร้านอาหารมิตรโกยวนหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ เก้า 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 หก ขอบคุณ TikTok ท่านนี้ด้วยนะคะคุณอ้อมไพศิษฐ์ค่ะ
ครับอะ พูดถึงเรื่องเด็ก ๆ เด็ก ๆ เขาก็จะมีกิจกรรมแสบ ๆ เยอะแยะมากมาย ส่วนจะแสบขนาดไหน ติดตามในช่วงสะบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าวเด็ก สะบัดข่าว
สนับสนุนโดยดีมอลนมมอลรสช็อกโกแลตเติมสิ่งดีๆให้กล้าเรียนรู้กล้าลองดี
เย
เย้้ มา มาแสบกันคุณผู้ชมครับ พูดถึงเรื่องหน้าเวที แน่นอนต้องมีการเต้น
ค่ะ
แต่น้องกลุ่มนี้ โอ้โห เขาเต้นประชันกัน จะแสบจะมันจะฮาขนาดไหน ไปดูครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้โห เอาตรงๆ ตอนที่ผมอายุเท่านี้ยังไม่กล้าแสดงออกเท่าน้องๆกลุ่มนี้เลยนะ
เออคุณขาต้องบอกว่าน้องเขาทั้งมีความสามารถมีความกล้าแสดงออกด้วย
เออ ใช่ แล้วหน้าเวทีอะปกติถ้าเป็นเด็กทั่วไปอย่างผมเนี่ย ก็จะมีความเขินแหละ แล้วคนเยอะด้วย
เออนั่นดิแต่น้องกลุ่มนี้ไม่มีนะคะ
<laughs> ไม่มีเลย
ไม่เคอะไม่เขินเลย
จัดเต็มเลยครับ หน้าเวทีเลย โอ้โหแล้วเต้นกันไปยังไง
เออเออเออ
โอ้โห เอวเคล็ดเลยทีเดียว เห็นแล้วอยากจะเอามา
อืม
battle มาก อยากจะถ่าย TikTok ด้วยมากเลยอ่ะ น้องกลุ่มเนี้ย
เออ คุณลองหน่อยสิ
โอ้โหอุ๊ย
วัยรุ่นคุณน่ะได้เปล่า
โอ้โห
คุณก็ไม่ยั้งนะจ๊ะ
<laughs> เออ
ก็ลองดู
ติดว่านั่งอยู่ ถ้ายืนแล้วก็รู้เรื่อง <laughs>
เออ เดี๋ยวไปตามในจูด้ง ที อาร์ นิว ใน TikTok
ใช่ครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะ TikTok มีนาครูอโน ดาราภาคใต้ด้วยครับ
เออจำได้ว่าเรานำคลิปของ TikTok ท่านนี้มันนำเสนออยู่บ่อยครั้งเพราะว่าน้องสี่คนนี้โอ้โหเต้นแต่ละงานเนี่ยมันมันจริงๆเลย
เออ ใช่ครับ
อ่ะ งานนี้เห็นแล้วก็สนุกสนานไปกับเขาส่วนงานนี้คลิปนี้เห็นแล้วหัวจะปวดเหมือนกันนะคะเพราะคุณครูเนี่ยสั่งให้นักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยกวาดพื้น
อืม อ่ะ
แต่กวาดพื้นยังไงทำเอาหูครูหัวจะปวด
ไม่มีความพอดีสักคน ฉันบอกให้ทำเบาๆดูอีนางนี้มันทำมาทีเนี้ย มึงอีนางนั่นมาทีเนี้ย
คุณเข้าใจหรือยังคะว่าทำไมครูหัวจะปวด
<chuckles>
อ่ะไม่มีความพอดีในหมู่นักเรียน
อา
คนหนึ่งก็กวาดแรงซะฝุ่นคลุ้ง
โอ้โฮ
อีกคนก็เบาซะแทบจะไม่กระดิกเลยนะใบไม้ที่อยู่บนพื้นอ่ะ
อื้อฮือ
อย่างเงี้ยจะให้ครูทำไงคะ ครูก็ปวดหัวสิคะคุณคะ
เออ
คุณครูก็เลยจะต้องถ่ายคลิปนี้โพสต์ลงใน TikTok ซะหน่อยเอาให้เห็นถึงความปวดหัวของครูที่ต้องจัดการนักเรียนแต่ละคน
ครับ เออ
ครูบอกโห
<chuckles>
เอาไงดีจะบอกยังไงดีบอกให้เบาๆหน่อยก็เบาเบาพอบอกว่ากวาดแรงคนนี้นิดนึงอ่ะก็แรงซะหายใจแทบจะไม่ทันเฮ้ยเข้าใจอะค่ะงานครูมันก็ยุ่งแบบนี้แหละนะคะเป็นกำลังใจให้ครูและเป็นกำลังใจให้นักเรียนด้วยก็แล้วกันตามไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันต่อได้ใน
เออ นั่นสิ เออ อา เออ
TikTok เพียวไม่ใช่เพรียวค่ะ
ครับ อา พาไปดูหนูน้อยคนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาต้องปั้นดินน้ำมันไปส่งครู แล้วก็ปั้นเป็นหน้าครู แต่ว่าจะปั้นเหมือนขนาดไหนไปดูครับ
อ่า
อันนี้ใครคะ
คุณหมิว
เหรอคะ เหมือนไหมลูก
อืมเหมือนอยู่
เหมือนอยู่ ว้าย มีผมหน้าม้าและถักเปียด้วยเหรอคะ
อืม
โอ
โอ้ย
้ <chuckles> เบื่อ
เป็นเป็นรูปครูเหรอคะจูด้ง
นั่นแหละสิครับแหม
เหรอคะ เหมือนไหมลูก
มองไปมองมาเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เหมือนอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะที่อยู่ใน่ป่า
เหมือนอยู
อ่า เขาเรียกกินรี เอ๊ย
เหรอ
มีผมหน้า
ใช่ไหม?
กินนารีก็อยู่ในป่า
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็จะหมายถึงอะไรเอา
มักกะลีผลเออ <chuckles> ลี
มักกะลีผลน่ะเหรอ อ๋อ
ๆ เหมือนกัน จำผิดขอโทษที
เออเออก็ได้ก็ได้อยู่
<chuckles> เออ เนี่ยครับ คือนัก อ่า นี่เห็นหน้า เห็นหน้าครูไหม เฮ้ย
อ๋อ
ก็สวยนะ
มันก็มีความเหมือนอยู่ค่ะจูด้ง
อ้าว เหรอ
มีความพยายามอ่ะมีคิ้วไหมล่ะมีตามีตามีปาก
อา มีนะ เออ
ผมม้า
อา
เปีย
โอเค
ได้
<chuckles> ผ่าน สนุก
เออ
เหมือนก็เหมือนครับโอ้โฮ
ค่ะ
ก็เป็นคลิปน่ารัก ๆ นะครับ ขอขอบคุณนะครับ TikTok ช่องครูหมิวด้วยนะครับ
ค่ะน่ารักมากๆเลยคุณครูกับนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันแต่พูดถึงเราพาคุณผู้ชมไปส่อง
อืม
TikTok กันก็มาเยอะแล้ว
อา
อยากชวนผู้ชมนะคะมาทำ challenge กับ TikTok กันหน่อยนะคะทำ
อืม
challenge ง่ายๆคุณผู้ชมค่ะกับกิจกรรมไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
ครับ
TikTok Challenge ค่ะ
นี่
ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยเพลงประกอบซีรีส์สิรานีที่รักกันไปแล้วตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีติดหูกันมากมายใช่ไหมคะ
ครับ จริง
ดังนั้นไทยรัฐทีวีไม่รอช้าขอท้าคุณผู้ชมค่ะมาทำคลิปสั้นๆไม่เกินสองนาทีลงใน TikTok
ครับ
เพลงนี้ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยใช้เพลงจาก
เออ
Original Audio
อืม
จาก TikTok ไทยรัฐ เอ็น นะคะพอทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยโพสต์ขึ้นไปอย่าลืมติด
ครับ
แฮชแท็ก
ครับ
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย Challenge ด้วยสำคัญมากๆนะคุณอย่าลืมติด
เออ
Challenge ด้วยติด แฮชแท็ก ด้วยนะคะส่ร้างสรรค์ไอเดียมาให้เต็มที่ค่ะจะร้องเล่นเต้น
อาใช
lip sync จะทำยังไงก็ได้สร้างสรรค์มาให้เต็มที่ไม่มีข้อจำกัดเลย
ครับ
ส่วนใครค่ะที่มียอดวิวสูงสุดสามอันดับแรกและทำถูกต้องครบตามกติกาก็จะได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะส่วนรางวัลชมเชยคณะกรรมการจะเป็นผู้ตัดสินและมอบรางวัลให้ค่ะอ้าวทำมาไม่จำกัดจำนวนนะคุณจะทำมากี่คลิปก็ได้
ครับ
สามารถทำมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้าธันวาคมนะคะ
ครับ ใช่
ส่วนใครฟังรายละเอียดไม่ทันสามารถดูเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ไทยรัฐทีวีค่ะ อย่าลืมนะทำคลิปมาแล้วติด
ครับ
แฮชแท็ก ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย Challenge ด้วยนะคะ
ใช่ครับติดแฮชแท็กเพื่อที่ทีมงานเขาจะได้หาคลิปคุณเจอนะครับเวลาที่หาคลิปมาแล้วก็ต้องการที่จะตัดสินมันจะง่ายขึ้น
ค่ะ เออค่ะ
ใช่ครับอ่ะส่วนช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับจะพาไปดูฮะงานแต่งนี้กันหน่อยที่ก็บอกว่ามีอาหารเลี้ยงแขกที่ไม่เหมือนที่ไหนจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน พิเศษแพ็คคู่ สองร้อยสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาลสูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
แอทแทกเปลี่ยนโฉม ถุงเขียวเป็นถุงขาว อัปเกรดสูตรใหม่ ทั้งสูตรผงเข้มข้นและสูตรน้ำ ให้สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แค่กดซัก ให้กลิ่นหอมขณะใส่
แอทแทกใหม่ ทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าหอม อย่างเข้ม อืม อร่อย ไป จอยกัน จอยกับงาน เบอร์ดี้ three in one อร่อย เข้ม จอยเลย
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว สิบ ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้น ใน ห้า วัน ใหม่ Nivea Super เท็น Youth Protect ผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจาก Nivea
Charging it up, I keep it positive, even if the sun don't shine.
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาลสูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง อื
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ Generation ใหม่
พร้อมทุกเช้า ดึกแค่ไหนก็ยังไหว อีกกี่งานก็ไปต่อได้ทั้งวัน เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณกระทิงแดง
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน พิเศษแพ็คคู่ สองร้อยสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส
คุณผู้ชมครับ พูดถึงเรื่องงานแต่งเราสองคนก็ผ่านกันมาแล้วเป็นทั้งคนแต่งเป็นทั้งแขกรับเชิญ
เออใช่ ถูกต้อง
แต่มันต้องมีอาหารถูกต้องไหม
อ่าแน่นอน
อาหารที่เขามาเสิร์ฟพี่สาเคยแบบว่าแปลกแปลกอะมีอะไรบ้าง
คืองานแต่งจะมีอาหารเขาก็จะเป็นแบบโต๊ะจีนที่จัดมาแล้วหรือแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
เอาจริงยังไม่เคยเจออะไรของแปลกนะ
เออไม่เคยเจออะไรอ่ะ
แล้วแบบเอาเอาดักแด้มางี้ไหม
อ๋อแต่
ก็ยังไม่เคยเจอ
ก็ยังไม่แปลกเท่า
เออ
ที่นี่บอกเลยแปลกแล้วไม่เหมือนใครครับ
ยังไง
วันนี้มางานแต่งเพื่อนค่ะ สิ่งที่เปิดประสบการณ์คือ คือ ซอยจุ กูไม่เคยไปงานแต่งไหนแล้วมีซอยจุเลี้ยงกูแบบนี้
นี่เลยคุณผู้ชม
วันนี้มางานแต่งเพื่อนค่ะ
ซอยเงียบ
สิ่งที่เปิด
อ่า
ห้าซอย
ประสบการณ์
ซอยจูอ่าจูด้งมาแบบนี้จะไปยังไงเนี่ย
จุเออ แปลกมากคุณพี่สาบอกเลยดูฮะใครเคยกินยกมือหน่อยโอ้โหผู้ใช้ TikTok รายนี้คุณวรานิชเขาบอกว่าเขาโพสต์แคปชั่นบอกว่าประสบการณ์กินซอยจุครั้งแรกในงานแต่งเพื่อนโดยเจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปงานแต่งเพื่อนเนาะซึ่งปกติก็จะมีอาหารเครื่องดื่มให้แขกในงานแต่คุณสำหรับงานแต่งเพื่อนงานนี้ <laughs> มีเมนูพิเศษอย่างซอยจุครับที่หลายคนเนี่ยโอ้โหรู้ว่ามันก็คือเนื้อนะคนที่ไม่เคยเห็นอาจจะแปลกสำหรับเขาส่วนใครกินบ่อยก็ไม่ว่ากันนะแต่เพื่อนแก๊งนี้เขาก็เคยกินเป็นครั้งแรกและนี่เป็นงานแรกเลยทีเดียวแล้วโอ้โหแล้วดูจับกินกันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติเลย นี่แหละครับโอ้โหพอกินเข้าไปเขาบอกว่าอุ๊ยอร่อยนะผมก็อยากลองเหมือนกันนะยังไม่เคยเลยนะเออเมื่อเพื่อนเมื่อเพื่อนยืนยันขนาดนี้เจ้าของคลิปครับโอ้โหไม่รีรอก็ลองไปเลยจ้าโอ้โหนี่ฮะ
จ้า โอ้ซอยจุก็คือเมนูเนื้อสด
ใช่โอ้โหพี่สาวเคยกินไหม
อืม ไม่เคยเลยอ่ะ
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่กล้ากินอ่ะของดิบของสด
ใช่ไหมมันก็อาจจะมาไม่ตรงตามสุขอนามัยเท่าไหร่เนาะเออ
เออคือแต่ว่าถ้าทำดีๆเนี่ยเขาก็ทานกันได้แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยไงแล้วบางคนลำไส้ท้องไส้ไม่ค่อยดีก็อาจจะไม่ไม่เสี่ยง
อ๋อ ใช่ เออ ใช่ <laughs> อาจจะมีปัญหาได้เออนะฮะก็เป็นคลิปที่เราเอามาให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเมนูที่แปลกไม่เหมือนใครขอขอบคุณ
ค่ะ
TikTok คุณวรานิชด้วยครับ
อ่ะน่าลองเหมือนกันนะคะเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้แต่ของที่ไม่แปลกและของที่ต้องมีทุกบ้านรอคุณผู้ชมอยู่แล้วพร้อมกับโปรดีๆวันนี้ต้อนรับพี่อุปภัสรินค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าใช่เป็นของดีแล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าขายดีขายแน่นมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนอื่นจะเชิญชวนทุกๆคนมาดูแลตัวเองเหมือนกับอูกับคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เล่าเรื่องดูแลคุณแม่แม่พี่ปีนี้เจ็ดสิบละ
ดีเลย โอ้โห
ตีสี่ตีห้าตื่นแล้วคุณผู้ชมขยันหนักมากต้องมาทำนู่นทำนี่นอนเกือบห้าทุ่ม
นอนดึกตื่นเช้า
อ่ะแล้วตื่นเช้ามาข้าวไม่ค่อยทานกาแฟแก้วหนึ่งขนมปังก้อนหนึ่งอ่ะอย่างนั้นตกกลางวันทานข้าวเสร็จตบด้วยกาแฟอีกแก้วล้างปากเขาว่า
อยู่แล้ว ค่ะ
บางทีตอนเย็นอีกแก้วหนึ่ง
สามแก้วแล้วนะ
อ่ะสองสามแก้วต่อวันแบบนี้แล้วชงเข้มข้นมากคุณผู้ชมกาแฟสองครีมสองน้ำตาลสองหรือบางทีไม่ทันใจอ่ะเขาฉีกทีวันสองซองชงปนกันเลย
ข้นๆเข้มๆ
อ่ะอย่างนั้นแล้วไปจิบทีโอ้แม่เข้มข้นมากห้ามไม่ได้แม่บอกสดชื่นฉันชอบแบบนี้อ่ะเราก็ปล่อยดื่มแบบนี้เป็นประจำคุณผู้ชมหลังๆอ่ะพี่แอบเห็นว่าแม่ดูไม่สดชื่น
ค่ะ ยังไง
คุยกันอย่างเงี้ยถ้าช่วงเวลานี้นะหาวแล้วหาวอีกหาวจนน้ำตาไหลมีขอไปนอนกลางวัน
โอ้ เหรอคะ
ซึ่งเขาเป็นคนไม่ชอบนอนกลางวันคุณผู้ชมทำยังไงล่ะแม่บอกกลางคืนน่ะนอนไม่ค่อยหลับ
เพราะว่า
ตื่นมาฉี่
อา
ฉี่กระปิดกระปอยแล้วพอตื่นแล้วมันนอนไม่หลับอู้เราก็บ้าแบบนี้ต้องพาไปพบผู้เชี่ยวชาญขอตรวจละ
ค่ะ
แล้วก็พาคุณแม่ไปตรวจค่ะพูดคุยซักถามกันอยู่เกือบชั่วโมงผลตรวจออกมาเลยว่าไขมันสูงน้ำตาลสูงคอเลสเตอรอลสูง
โอ้
นอกจากสูงวัยสามอย่างสูงอ่ะ
โอ๊ยอันตรายนะคะ
ซึ่งเขาชมมาว่าจริงๆแล้วคุณป้าทานอาหารดีนะพวกข้าวพวกกับทุกอย่างโอเคแต่สิ่งที่ไม่โอเคคือกาแฟทานแบบนั้นไม่ได้ครับมันหวานมันมันมันเกินไป
อืม
ทานได้อย่างเดียวกาแฟดำ
ก็คืออุ๊ยไหวไหมล่ะ
อ่ะแล้วคนเคยทานคุณผู้ชมนึกถึงจิตใจคนเคยทานรสชาติเข้มข้นหวานมันเราก็โทรไปสั่งแม่บ้านบอกทิ้งทุกอย่างเหลือแต่กาแฟดำงอนไม่คุยกันอยู่สองสามวัน
โอ้โฮ
นั่งดูทีวีกันอยู่เจอพี่สุนารีพี่สุนารีราชสีมาแนะนำกาแฟของนี้กาแฟคอดี้พลัสจำได้เลยพี่สุบอกกล่องนี้มันหวานแบบไม่มีน้ำตาลและมันเป็นความมันแบบไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
สมุนไพรมีวิตามินมีรวมแล้วสิบเก้าชนิด
โอ้โฮ
พอวันนั้นฟังกับคุณแม่เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยกล่องเนี้ยมันน่าสนใจ
มาช่วยชีวิตแน่นอน
อ้าวใช่แต่คุณผู้ชมหนึ่งอย่างเนี่ยทางด้านนี้เขาใส่สมุนไพรเยอะมากดีต่อสุขภาพเลยทั้งเห็ดหลินจือเกากี้ใบเจียวกุหลานใบแปะก๊วยงาดำใส่พริกไทยดำใส่
ค่ะ
และยังมีวิตามินอีกสิบสามชนิดแต่อย่างเดียวที่รู้สึกว่าฉันต้องโทรสั่งให้แม่แล้วคุณผู้ชมค่ะทางด้านหน้ากล่องทางด้านนี้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพ
อะไรคะ อ๋
เครื่องหมายนี้ได้ยากต้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์และดีต่อสุขภาพจริงๆ และคอดี้พลัสเขาได้มา โอ้บอกเลยถ้าทานเนี่ยไม่ต้องกังวลน้ำตาล ไม่ต้องกังวลคอเลสเตอรอลโทรสั่งให้คุณแม่
ค่ะ
ของมาส่งเสร็จปั๊บแม่รีบฉีกกล่องชงแบบ แล้วเขาตื่นเต้นอ่ะ
อา
เขาบอกอู้ทำไมมันละลายง่ายจัง
อ๋อ หนึ่ง ประทับใจแล้ว
อ๋อ
หนึ่ง
อ่ะมันไม่เหมือนกับกาแฟ three in one ที่แม่เคยกินที่มันละลายยาก
อ๋อ
แล้วเขาก็ดมแกไม่ได้กินแบบสมุนไพรอ่ะ
ไม่มีนะ
มีแต่ความหอมของกาแฟแล้วแม่ชิมทีที่เป็นยังไงจิบปุ๊บ โอ้โหยิ้มคุณผู้ชมขอโทษเถอะ ปากนี่ถึงนี่เลย
อ๋อ ยิ้มแก้มปริ
ใช่คือคือคนอยากกินกาแฟรสชาติแบบนี้มาตั้งนานแล้วมันไม่ได้กินเพราะหมอห้ามเออเพราะผู้เชี่ยวชาญห้ามคุณผู้ชม
ค่ะ เออ ค่ะ
พอได้ดื่มพอได้ทานโอ้เขาหันมาบอกเราว่าอู้กล่องเนี้ยแม่กินได้แม่ไม่ต้องกังวลน้ำตาลเนาะ
ดี
แม่ไม่ต้องกังวลคอเลสเตอรอลเนาะ
ค่ะ
เอาใช่ค่ะเขาบอกห้ามขาด
อา ต้องทานตลอด
กล่องนี้เปิดตู้ต้องเจอหลังจากนั้นคุณผู้ชมคุณแม่กลับมามีความสุขทำงานบ้านได้ทั้งวัน
ค่ะ
และผู้ใหญ่ในวัยเจ็ดสิบคุณผู้ชมตื่นตีสี่เพื่อทำกับข้าวใส่บาตรเอง
โอ้โฮ คุณแม่ขา
จริงๆแรงดีมากแล้วสามมื้อกับข้าวที่บ้านเนี่ยว่าทำมื้อเดียวก็เหนื่อยแล้วนะกับข้าวต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่
ใช่
แกทำคนเดียวสามมื้อ
โอ้โฮ
แม่บ้านไม่ต้องช่วยและยังมีพลังมีแรงเหลือถึงขั้นว่ามื้อเย็นทำกับข้าวเสร็จพาหลานๆเดินเล่น
อุ๊ย นี่ก็ใช้แรงเยอะมาก
เดินเป็นโลนะแล้วบอกเลยลูกที่สนมากที่สาสองคนโอ้โหเด็กผู้ชายอ่ะ
ค่ะ ต้องวิ่งตามอะ
เอาก็ได้คุณยายก็เอาอยู่
สุดยอด
ทีนี้เราก็แบบเห็นแม่กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทุกอย่าง happy แล้วเราก็ถามแม่นอนหลับไหมนอนหลับตื่นปกติเลยรู้สึกไม่เพลียแล้วก็อ่ะ
ค่ะ เออ อุ๊ยดี
happy ขอไปเช็คอีกทีนะแม่เพื่อความชัวร์ก็พาคุณแม่ไปพบผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งเขาดีดนิ้วชมเลย
บอกว่า
คุณป้าดูแลตัวเองดีมาก
อา
และชมเราในฐานะลูกคุณดูแลแม่คุณดีมาก
อุ๊ยปลื้ม
ชื่นใจคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้อูบอกเลยถ้าใครเป็นลูกเหมือนอูแล้วอยากดูแลผู้ใหญ่ในบ้านให้เขามีความสุขหนึ่งได้กินอะไรที่เขาชอบ
ค่ะ
สองได้ทำกิจกรรมทุกอย่างอย่างมีความสุขคุณผู้ชมต้องจัดแล้วนะเพราะวันนี้โปรดีต้อนรับลอยกระทง
โอ๊ย มาเลยค่ะ
แรงมากถามทีมงานแถมนี้จริงเหรอบอกจริงฟังดีๆนะคะปกติแล้วเนี่ยคอดี้พลัสกล่องใหญ่ๆแบบนี้ เขาไม่ได้มีโปรโมชั่นแบบนี้เราให้เจ็ดกล่องเจ็ดกล่องตรงหน้าจาก สี่พันแปดร้อยสามสิบ วันนี้ลดไปเลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ้อ
ร้อยสายแรกที่กดติดกดทันแถมฟรีเพิ่มอีกห้ากล่อง
บวกเป็น สิบสอง นะ
ซึ่งปกติอ่ะเขาแถมแค่สี่แต่เนื่องในช่วงเทศกาลนี้เราอยากคืนความสุขให้ทุกคนแถมห้า
ค่ะ ค่ะ
และเอาแก้วกาแฟไปอีกหนึ่งใบและอีกอย่างหนึ่งซึ่งรสมากอันนี้คือกินแล้วติดใจอ่ะ
อา คืออะไร
เขาเอามาแถมให้เอฟซี
เหรอ?
Fiber คุณผู้ชมเราให้คุณสองกล่องตรงนี้มีผักและผลไม้คุณผู้ชมลองดูนะรวมยี่สิบแปดชนิดช่วยระบบขับถ่ายและยังมีคอลลาเจนบอกเลยขับถ่ายดีผิวดีด้วยอันนี้ให้สองกล่องใหญ่ๆเอาง่ายๆหมดหน้าตักตรงนี้สิบห้าชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม ค่ะ ส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางด้วย ย้ำอีกที เจ็ด กล่องใหญ่ๆจาก สี่พันแปดร้อยสามสิบ ไม่ต้องจ่าย จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ร้อยสายแรกที่โทรติดโทรทัน แถมเพิ่มฟรีอีก ห้า กล่อง ปกติให้แค่ สี่ นะ วันนี้ให้ ห้า เพราะฉะนั้นคุณได้ไป สิบสอง กล่อง เอาแก้วกาแฟไปอีกหนึ่งใบ และตัวนี้คือดีมาก เอฟ ซี Fiber คุณผู้ชมค่ะ ช่วยเรื่องระบบการขับถ่าย ผักผลไม้ ยี่สิบแปด ชนิด ผิวดีขึ้นด้วยเพราะใส่คอลลาเจน สิบห้า ชิ้นด้วยกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม ค่ะ ย้ำว่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
ดีมากเลย
โอ้แล้วก็นิดนึงคุณผู้ชมพอเราอ่ะพอแม่มีปัญหาสุขภาพเราจะดูทุกอย่างถี่ถ้วน และตรงเนี้ยเครื่องหมายนี้ถ้ามีมั่นใจได้เลยเครื่องหมายสุขภาพ กาแฟกล่องนี้ดีแน่นอนน้ำตาลไม่ต้องกังวลคอเลสเตอรอลไม่ต้องกังวล และให้เยอะมาก สิบห้า ชิ้นคุณผู้ชม ค่าส่งก็ไม่ได้คิด สิบห้า ชิ้นเต็มหน้าตักแบบนี้จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม ค่ะ ส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางได้ด้วย สิบห้า ชิ้นเอาง่ายๆ ตกแก้วหนึ่งสิบ บาทนิดๆ สิบห้า ชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม ค่ะ ส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางได้ด้วย และตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบสอง สายสุดท้ายแล้ว
โอ้โหจะหมดแล้วค่ะ
คือมันคุ้มอ่ะ มันได้ สิบห้า ชิ้นชิสาแล้วแบ่งกันกับญาติพี่น้องได้ สิบห้า ชิ้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม ส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทาง อยากให้ลองจริงๆ แล้วจะรู้เลยว่าดื่มแล้วดีต่อสุขภาพเป็นยังไง
ค่ะ
ต้องรีบโทรแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม โปรนี้ตุนได้ตุนเลยนะคะ ขอบคุณพี่อุปพัสรินสำหรับโปรดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันด้วย แล้วอย่าลืม หกโมงเย็นวันนี้นั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีดูละครนะคะ คุณผู้ชมสิรานีที่รักตอนวังวนชู้ ตอนจบแล้วจะเข้มข้นขนาดไหน เพราะอย่างนั้นแล้วตอนจบของวันนี้รายการจบของเราตอนนี้นะ ไปดู เอ็ม วี เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะ วันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป อย่าตัดสิน